ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ความคือได้พี่น้องเด้อ จะว่าเป็นบ้าคนเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ เอาซิงมาหางหนูปะนะ
เคยเห็นบ่ติ
จังได๋คิดว่าสิเอาซิงมาหางหนู ไปเบิ่งนำกันครับ
ซิงหางหนู
ซิงหางหนูปะนะ ตัวเดียวตัวบ่วง มื้อนี้เอาซิงหางครับ มื้อนี้เดือนหงาย ลุ้นเบิ่งนำกัน เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ซิงมาหางหนู หนูป่าครับ
มันแท้มั้ยติ
คือบ่ ลุ้นนำกันครับ เดือนหงายเต็มฟ้าเลยมื้อนี้พี่น้อง ทางตีนโคกตีนป่าไปแล้วครับ มาพ้อฮอยหนู เดี๋ยวมาหางไว้ลองเบิ่ง คือบ่ดอก
ได้ซิงหางหนูติ เคยเห็นบ่ติ
มันเป็นเสียงหมาแล่นกบๆ ในป่าพุ้น
มากันหลายปะมา
เบิ่งกันสิครับ ยังได หามันทางแล้วครับ พุ้น เธอเลยพุ้น โอ้ย บ้า
ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ไป
เอาซิงมาหางหนู
มาแล้ว
มันเบิ่นมาแล้วครับ
เออ ซิงหางหนูนี่แหละ ซิงหางหนู เนี่ย หนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่ปะนะ เห็นฮอยลงมานี่ครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ ใส่ไปสี่ห้าหลัง ตีนโคกตีนป่าไปแล้วพุ้น เดือนหงายพี่น้อง เดือนหงายเต็มดวงเลยครับ ลุ้นนำกัน หมาผันมานำ ไล่หนูซอยปะนะ
ใช่คุณ
โอ้ เป็นพ่อเลยดอก
จำจริงหมาเนี่ย
จักหมาถืกซิงหรือแม่นหนูสิถืกซิงดอก พวกเราควบๆ ในป่าพี่น้อง
ไปแล้วเลย มึงมานี่เด้อ มานี่
มานี่เลย
ไป
เฮ้ย
ยื้อ ตีแม่อยู่ทำไม
มากับพ่อมาพี่น้อง มาปะล่ะ
เดี๋ยวพ่อออกมาบอก
ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เบิ่นมา เบิ่นมา
ไปไป
เบิ่นมา
ออกไปเบิ่ง
ย่านมันออกเด้อ พันหนูตัวนี้นะ
หนาว
เดือนหงาย
เดือนหงาย
ป้าก็มองมาเจอพี่น้อง
เป็นพื้นบ้านอีสานเนาะเป็นที่ละ
พวกไงตัวนี้นะยืนอยู่ตัวนี้ดีเลย เบิ่งห้อยลงไป
นี่ก็เยอะ
ออกเดือกว่านี่ หนูตัวนี้ออกเดือกครับ
หนูเยอะ
นำทางไปเถอะพี่น้อง หนูทางไงครับโอ้นี่ก็สั้นมาตัวนี้ ออกเดือกว่า
โอ้ตุ่มพวง
นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง
มาอยู่
ลงมาอยู่ครับ ไปอีกหลังเดียวครับไปเบิ่งกัน เบื้องหลังนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> กองก็ย้อยบนครับ บนล่ะ โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย เสียดายแต่ว่า เบิ่งนี่พี่น้องตา ทิ้งห่างหนูพี่น้อง ตัวนี้ตำไหนครับ โอ้ยเดี๋ยวหาไปก่อนหาไปก่อน โอ้ยของอะไรวะเนี่ย มึงเนี่ย ตายกูตายก็เป็นเรียนนี่พี่น้องเอ้ย เป็นเสียหรือเปล่าเนี่ย เอา หายก่อนครับ โอ้ยคือบ่ต่ำจริงป่ะ โอ้ เอาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวหางเขาเดี๋ยวครับครับพี่น้อง หลังจากมันมาต่ำหาก็แล้วครับ เอา มือสอบลุ้นกันครับเอาติมามันครับ หางนู่นซิ่งมานะ เป็นไงบุ ตาบักใหญ่ครับ ตัวหนูก็ตัวใหญ่ละครับจังไงซิ่งตาใหญ่ครับ สุดเสียหางตำรวจ ตำรวจหาง มันเหนียวซิ่งหางพี่น้อง ลุ้นกันครับมือต่อได้พี่น้องนะ แต่ยังหยาบอยู่ป่ะนะ
ตายเนี่ยกินหมากันได้
ผมหนึ่งล้างหนึ่งพี่น้อง
ที่แจ้งหมดละ มันไม่ไหน
เอามือต่อลุ้นกันนะพี่น้องนะครับหลังจากเขาซิ่งมาห่างหนูพี่น้อง สุดเที่ยวตำรวจเอาตะบวก มันเดียวซิ่งห่างครับ มัน มือสอลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง หลังจากว่านมา ดักหนูซิ่งมาดักครับ หนูอีกตะไคร้ ดักซิ่งไว้หมู่บ้านขึ้นมายาม ห้อยผาดตัวหนึ่งครับ มาเบิ้งลุ่นเบิ้งน้ำเชื่อมสอน้ำกัน ตีนป้าตีนโคกแล้วครับ จะเป็นคนดีก็เป็นบ้าพี่น้องเอ้ย ซิ่งมาห่างหนูไปนะ หนูตีนป้าครับ ห้อยหมูนุยปุ้ย มึงเนี่ย ห้อยครับ เบิ่งหลังแหลมกัน มาจะสอครับ หลังแรกหอดบัวพันพี่น้อง ผมมาไก่เลยครับ สิ่งห่างไกลครับ จะมาดักหนู อันแรกก็บ่มีแนวถือ มีแต่ฮอยอากลากอยู่พี่น้องเอ้ยครับ แต่ฮอยแนวเดียว ฮอยหนูป่าครับ ทั้งสองอีกก็ซื้ออยู่พี่น้อง ทั้งสองครับ ทั้งสองก็บ่ออกมา โอ้ย มันคือบ่ออก มันออกทางใดวะ หลังสามหางมันในป่าก็บ่ออกคือเก่าครับ เหลือสองหลังครับ ครับพี่น้อง หลังจากยามมาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ตาข่ายครับ ซิ่งห่างไก่ แต่มาห่างหนู ฮอดบ่มีแนวถือครับ ใส่ของผิดประเภทพี่น้อง เพิ่นแนว ถ้าห่างไก่ห่างหยังยาม เป็นการเป็นงาน เอาเข้าคนเล่าคนแค่ครับ ยามเพิ่นอยาก พุทโธเพิ่นเอามา ผมเพิ่นเอามาห่างหนู เบิ่งตาหนูติค่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ มันสิค่าได้ในเนาะ ตาหลมเบลอเลยครับ อาศัยตัวใหญ่ครับเนาะ ตัวสำเร็จสำมืออยู่อยู่ครับ ตัวใหญ่ยังสิอยู่ ตัวน้อยบ่อยู่เด้อพี่น้องนะ ตาข่ายห่างไก่ มาห่างหนู ใส่ของผิดประเภทครับ ถามจริงสิใส่ลวดสลิงหรือใส่ลวดบ่วงห่างครับ ลองเบิ่งว่ามันสิถืกก็บ่ถืกพี่น้อง มันขึ้นกับพานตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ได้ครับ เอา มาแล้วมาแก้มือใหม่ครับ เป็นไดก็สร้างมันต่อมื้อนี้ก็เลยถือว่ามื้อบ่หมานครับ มื้อแรกยังมาแก้มือใหม่ว่าเฮาสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับครับ ตอนนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง มื้อต่อพบกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ